สวัสดีครับผมวิทยานะครับจากเต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาไลฟ์สดนะครับวันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์สดกันทุกวันเสาร์ จันทร์พุธศุกร์ประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูทีว่าวันไหนถึงจะสะดวก ก็เริ่มต้นเลยนะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการดูรถวิธีการดูรถการจัดไฟแนนซ์หรือว่าเพื่อนๆอยากจะรู้เรื่องอะไร ก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้ทุกเวลานะครับเดี๋ยวเราจะจัดการทำคลิปบอก อยากจะรู้เรื่องจัดไฟแนนซ์ยังไงซื้อรถที่ไหนยังไงรถสวยดูยังไงไม่ยากครับมาดูกับทางเราครับเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการดูรถให้หมดเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับก็จะต้องบอกก่อนว่า รถทุกคันของเต็นท์ผมเนี่ยนะครับก็คัดเข้ามาสวยๆแทบทุกคันนะครับก่อนจะซื้อเราตรวจเช็คทุกคันครับว่ารถแต่ละคันเนี่ยคันไหนมีโดนชนหนัก ชนเบาหรือไม่ชนถ้ามีชนมีอะไรพวกนี้ราคามันก็ไม่ได้ผมก็จะไม่ซื้อเข้ามานะครับผมจะเน้นแต่รถที่สวยๆนะครับเน้นสีบางๆเดิมๆใสๆเดี๋ยวลองพิสูจน์ดูได้ครับนี่ครับเราจะใช้เครื่อง อิเล็กทรอนิกส์เลยครับไม่ต้องมานั่งเคาะกันให้เจ็บเมื่อยมือเสียเวลานะครับครับมาดูใกล้ครับ ในการวัดสีนะครับสีรถนะครับ เนี่ยครับ ถ้ารถเดิมๆนะครับสีไม่เคยทำเนี่ย สีเนี่ยวัดแล้วมันจะอยู่ค่าประมาณ100ต้นๆหรือไม่ถึง100ครับดูอย่างตัวนี้เป็นต้น นี่ครับ91กล้องเดินมาใกล้ๆครับนี่ครับ91เห็นชัดไหมครับเดี๋ยวเราออกเลย91ครับเนี่ยครับ ฝากระโปรงเนี่ยเดิมเดิมแน่นอนนี่ครับดูครับอันนี้เท่าไหร่ อันนี้98ครับเดิมๆนะครับ ไม่เกิน150นะครับ รถญี่ปุ่นรถ กระบะแบบเนี้ยหรือรถคันนี้จะเป็นรถอเมริกันนะครับแต่ก็ทำในประเทศไทยครับสีค่าสีก็อยู่ประมาณสัก100ต้นๆครับหรือไม่เกิน100หรือประมาณ90ฝ่าถ้าเป็นอีโคคาร์ก็ประมาณ80ฝ่าถึง100ต้นๆเหมือนกันนะครับ เนี่ยชิ้นเนี้ยเดิมมากครับดูชิ้นแก้มต่อ อันนี้ครับ เดิมไหมครับเท่าไหร่ครับอันนี้81เองครับนี่ครับ สีบางครับไม่เคยทำสีแน่นอน ดูฝั่งนี้บ้างครับ กล้องเดินมาเลยครับมาเลยครับมาดูเลยครับ เห็นกันจะๆไปเลยครับว่ารถเดิมเป็นยังไง นี่ครับอันนี้78เองครับยิ่งบางเข้าไปครับ สีเดิมๆแน่นอนครับอันนี้ อันนี้เท่าไหร่ครับ จุดนี้85ครับ ถ้ารถชนมาเนี่ยหรือว่ารถเคยทำสีมาโป๊มาเนี่ย ค่าสีจะเกิน150ครับส่วนใหญ่ นี่ครับดูไปเลยแล้วรอบคันทีละคันเลยครับวันนี้ อันนี้96ครับประตู96ประตูนี้มั่งครับ 92ครับ มาใกล้ๆครับเดี๋ยวมองไม่เห็น อันนี้77เองครับนี่บางจัดครับกองครับสีเดิมๆครับไม่มีสีโป๊นะครับ86นะครับสีแต่จะไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ว่าเขาพ่นมาแบบไหน ขอให้ค่าสีน้อยๆไว้ก่อนนะครับ คือเป๊ะอันนี้เป็น18นี่ครับบางเดิมแน่นอนครับอันนี้ มาดูฝาท้ายกันบ้างครับ ซื้อรถกับทางเรานะครับไม่ต้องห่วงนะครับได้รถเดิมๆ สภาพสวยๆได้ครับพิสูจน์ได้ครับจากเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ นี่ครับ90ครับบางๆครับคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ รับประกันคุณภาพ83นะครับ อันนี้มาครับ นี่ครับ88ครับ ที่เท่าไหร่ครับดูที่เท่าไหร่ครับ93 74ใครโทรมา ตัดสายก่อนแป๊บนึง ก็เป็นไงครับนี่คือวิธีการดูรถคร่าวๆแบบที่ไม่ต้องใช้ เขาเรียกว่าไม่ต้องใช้ประสบการณ์อะไรเลยใช้เครื่องมือครับ ส่วนใหญ่เต็นทุกคันรถทุกคันของผมเนี่ยก็จะใช้เครื่องมือวัดทั้งหมดนะครับว่าคันไหนเป็นไงดูคันนี้บ้าง ไปไกลเลยไม่ต้องไปไกล นี่ครับดู นี่ครับ อันนี้128ครับ อันนี้ก็ ถือว่าเดิมครับเพราะรถแต่ละยี่ห้อสีไม่เหมือนกันครับไม่เกิน150ก็ถือว่าเดิมหมด109นะครับนี่ครับ เท่าไหร่ คันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ เตรียมชงล้างอยู่ครับดูการล้างของเต็นท์เรานะครับนี่ครับ เราจะถอดช่วงล่างล้างเลยนะครับ ดูใกล้ๆเลยครับ คันนี้จะเป็น Ford Ranger นะครับปี 2017 นะครับคันนี้วิ่งน้อยมากครับและสีเดิมทุกชิ้นครับผมวัดหมดแล้วครับคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 53,000 โลนะครับลองวัดแก้มก่อนเลย เท่าไหร่ นี่ครับ93นะครับเท่าคันเมื่อกี้ แก้มต่อเท่าไหร่ครับ104ครับบางเดิมนะครับนี่ตูหน่อย113ครับก็110ครับเดิมๆครับเดิมๆ112ครับ ไม่เกิน150นี่ก็ถือว่าเดิมๆนะครับแล้วแต่ยี่ห้อรถด้วยครับ111ครับเดิมๆ นี่นะครับสีเดิมนะครับ นี่91ครับเดิมๆครับ ถ้า ลองซูมมาห้องเครื่องครับนี่ครับ ห้องเครื่องคันนี้เข้ามายังไม่ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะทำการล้าง เดี๋ยวเราทำการล้างรับรองสะอาดแน่นอนครับ มาวัดตรงนี้เลยครับ แค่บางๆเดิมๆใสๆจากโรงงาน ค่าวัดสีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แป๊บนึง95นะครับนี่ครับถือว่าสีบางเดิมครับไม่เคยทำครับ100ครับชิ้นเดียวกันครับ กันชนวัดไม่ได้นะครับเพราะว่ากันชนไม่เป็นเหล็ก ลองวัดดูก่อนครับมันจะวัดไม่ติดครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเหล็กครับ วัดได้เฉพาะสีเนื้อเหล็กประตูหน่อยครับ111ครับนี่ครับโรงงานเดิมๆนะครับ109นะครับถือว่าเดิมๆนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับคันนี้ นี่ครับ92ครับ เดิมทุกชิ้นนะครับ ค่าอย่าให้เกิน150ครับรับรองว่าเดิมแน่นอนดูภายในคันนี้หน่อย ภายในครับคันนี้จะเป็นตัว Highlander นะครับ รถวิ่งเพียงแค่53,000โลกว่าๆนะครับนี่ครับฉายภายในให้เขาดูหน่อยครับ ภายในสวยไหม โอ้โหภายในนี่ ถือว่าสภาพป้ายแดงเลยครับ สวยมากครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาครับยังไม่ได้รีวิวอะไร เราไปดู ภายในคัน Highlander ตัว Wildtrak ดีกว่าเขา จะ ดูครับ คันนี้สีบางมากเลยนะครับ88เลยครับ บางอาจจะเป็นเพราะว่าแต่ละรุ่นนะครับไม่เหมือนกันเนื้อสีอันนี้มันสีบอลเงินครับ ความบางของสีมากกว่าครับ โอ้โหบางเกินบางจัด นี่ครับเปิดดูครับ ฉายภายในเลยครับ ครับคันนี้ราคาเพียงแค่ 478,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาไม่แพงครับเป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยครับเกียร์ออโต้ Wildtrak ตัวท็อปสุดปี 2018 นะครับตัวนี้ก็วิ่งประมาณไป 90,000 กว่าโลนะครับ นี่ครับรายละเอียดมีครบทุกอย่างนะครับ ดูเลขไมล์นะครับ 90,000 เท่าไหร่ กี่คนแล้วฟ้อง นี่ครับ 93,000 โลครับมี navigator ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ปิดพอ เดี๋ยววันนี้เรารีวิวฟอร์ดไปก่อน2คัน เปิดเบาะหน่อยครับนี่ครับเบาะหลังสวยๆใสๆ เบาะหลังสวยๆใสๆนะครับนี่ครับมีที่วางแขน สบายครับ จะซื้อคันนี้นะครับก็ซื้อไม่ยากครับถ้าเกิดเครดิตดีหรือว่ามีสลิปเงินเดือนมีประกันสังคมฟรีดาวน์ได้เลยนะครับถ้าอาชีพอิสระก็ ต้องดูรายได้นะครับว่า statement วิ่งยังไงอาชีพอะไรถ้าเป็นอาชีพที่มั่นคงก็ไม่ยากครับ แต่ถ้าเกิดติดแบ็คลิสต์บูโรเนี่ยก็ต้องคุยกันอีกทีนะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้าง อ่ะลองดูครับแล้วก็ คันนี้เดี๋ยวก่อน คันนี้ราคา 475 ก็ผ่อนอยู่เดือนละประมาณถ้าฟรีดาวน์นะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาท 72 งวดนะครับ 9,000 กว่าฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยอ่ะมาดูคันนี้ต่ออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแนะนำ ส่วนคันนี้นะครับ คันนี้ 2017 วิ่ง 50,000 กว่าโล คันนี้ครับราคาเพียงแค่ 278 278 เนี่ย ถ้าคิดดีๆเช่นกันครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนคันนี้ก็ไม่เกิน 6,000 ครับ 5,000 กว่า 5,000 กว่า 72 งวดนะครับผ่อนสบายๆรถใหม่ๆไปใช้สภาพ ถือว่าชั้นหนึ่งเลยครับ เงินเดือน 15,000 ขึ้นไปมี สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนก็ได้ครับทำงานเกิน 5 เดือน 4 เดือน 5 เดือน ออกครับ ฟรีดาวน์ได้เลยครับเดี๋ยวทางเราจัดการให้ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดอะไรด้วยนะครับทั่วประเทศครับเรา ส่งคนนั้นไปให้ดูการไปเซ็นให้ท่านถึงที่ ปุ๊บส่งบ้านครับ ส่งให้ฟรีครับถึงบ้านท่านแค่นอนรออยู่ที่บ้านเฉยๆ ถ้าอยากเห็นรถตัวจริงเดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นแล้วก็ส่งมาให้ดูอีกทีนึงครับ แต่พอดีว่าคันนี้รถมันเพิ่ง ผมเลยยังไม่ได้ทำคลิปอะไรเพิ่งจะเอามาล้างนะครับ ล้างเดี๋ยวจะล้างพวกฝุ่นเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ย คันนี้เขาซื้อมาเนี่ย เขาแทบไม่ใช้เลยเขาใช้ขับมอเตอร์ไซค์ครับเขาจอด ซะมากกว่าฝุ่นมันเลยเยอะครับแทบไม่ได้วิ่งอะไรเลย สนใจยังไงก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปเฉพาะคันนี้ใน YouTube แล้วก็ส่งมาให้อีกทีนะครับแล้วก็ถ้าชอบไหมก็จะส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านนะครับ ออกง่ายครับไม่ยุ่งยากครับเดี๋ยวทางเราจัดการให้ทุกอย่าง นะครับ เราจะดูคันไหนกันต่อดีดูคร่าวๆกันคันอื่นบ้างครับไปครับ ดีไหม มาดูครับมาส่วนมาดูใครไม่ชอบฟอร์ดนะครับโตโยต้าครับ รันเนอร์ ฝ่าย service ครับขอกุญแจด้วยครับ น้องฟ้อง แจ นี่ครับคันนี้โตโยต้าครับ เป็นโตโยต้าพรีรันเนอร์นะครับเดี๋ยวผมเอากุญแจก่อนครับ ดูคร่าวๆ นี่ครับ ถ้าต้องการรถขับสบาย ขับง่ายๆ บรรทุกได้ด้วย ต้องนี่เลยครับ Toyota Hilux Revo Prerunner 2.4 นี่ครับได้เกียร์ออโต้ ขับสบายครับคันนี้ก็วิ่งมาแสนฟโลครับ 140,000 ฟโลนะครับ แต่คันนี้ติดตรงที่ว่ามีคนลูกค้าจองไว้แล้วครับรอเรื่องอยู่ ถ้าเรื่องผ่านก็โอเคครับถ้าเรื่องไม่ผ่านก็เดี๋ยวมาขายให้ทีนึงครับแต่คันนี้สวยมากครับลูกค้าเขาจองไว้แล้วครับเราก็ได้ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงรังสิตนะครับ คนที่จองไว้อยู่รังสิตนะครับ แต่ถ้าเรื่องไม่ผ่านหรืออะไรยังไงแต่เราก็ดันให้เต็มที่ครับ เพราะลูกค้านี่ก็ทำอาชีพรับเหมาแต่เขารับเหมาค่อนข้างจะดีครับผมว่าน่าจะผ่านครับทางเราดันให้เต็มที่ครับอาชีพรับเหมาก็ออกได้ครับ ไปดูคันอื่นต่อ นี่เลย คันนี้เลย เฮ้ยเครื่องมือพี่อะเครื่องมือวัดเครื่องมือวัดหน่อย ลืมเลย มาครับ นี่คันนี้ก็เป็นอาเมร่าคันนึงครับ คันนี้เป็นอาเมร่าปี 2012 ครับราคาเร้าใจครับราคาเป็นแค่ 168,000 บาทเท่านั้นครับ ฝากุญแจด้วยฝากุญแจ ฟ้องกุญแจ นี่ครับมาวัดดูเลยครับ นี่ครับอเมร่าเดิมๆนะครับ144ครับอ๋ออเมร่าสีจะค่อนข้าง จะหนากว่าพวกฟอร์ดหน่อยนึงครับ133เนี่ยเดิมๆครับ100กว่าครับ นี่ครับ100ไม่ถึง150นะครับก็ถือว่าบางเดิม137ครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับบางๆ นี่ครับ134หลังคาบ้าง78หลังคานี่บางมากเลย ไปไหนกันครับ มองใจทีเลย นี่ครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ keyless นะครับ ใช่ คันนี้ยังไม่มีใครจองนะครับราคา168นะครับ รายได้เกิน 15,000 ฟรีดาวน์ทุกคันนะครับ ถ่ายได้ไหนบ้าง นี่ครับ มีเก็บสีไว้บางจุดครับนี่ฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับไม่เคยทำนะครับ82 นี่ครับ ล้อแม็กนะครับตัวท็อปนะครับ VL นะครับตัวนี้ปุ่มสตาร์ทครับ สภาพสวยมากนะครับคันนี้ ออกไม่ยุ่งยากนะครับออกง่ายนะครับ มีประกันสังคมนะครับ ทำงานเกิน4 เดือนนะครับออกได้เลยครับไม่ต้องดาวนะครับ ดูซูกิต่อ ถ่ายหน้าเต็นท์ดีกว่า เฮ้ย อย่ากล้องนี่ครับถ่ายทีละคันเลยครับ ถ้าสนใจรถเก๋งสวยๆก็เราก็มีให้เลือกเยอะแยะนะมีซูซูกิเซียสนะครับ ตัวนี้แต่งมาอย่างดีเลยครับ สายรอบคันหน่อยเดี๋ยวรอบคันหน่อย นี่ครับ ล้อแม็กมาให้ครบๆเรียบร้อยนะครับ วัดสีได้เท่าไหร่ นี่ครับ130ครับ มาตอนแรกนะครับมันมีรอยขีดข่วนผมไปเก็บสีมาครับรอบคันละครับคันนี้แต่สีก็ถือว่าบางอยู่นะครับเพิ่งจะ100 กว่า117นะครับบางๆเดิมๆนะครับนี่ครับล้อแม็ก สวยๆครับ รอบคันเลยครับรอบคันเลย นี่ครับรถสวย ต้องแบบนี้ครับ สีบางครับ นี่เท่าไหร่116ครับ รถสวย กันที่ คันนี้ ไว้215,000นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับถ่ายเรียงเลยครับ คันนี้ก็จะเป็นนะครับ ตัว G นะครับตัวท็อปสุดนะครับคันนี้ ปี5นะครับจด16ราคาเพียง258,000ครับ คันนี้ต่อครับ รถ อันนี้ก็เป็นรถที่น่าใช้อีกคันนึงนะครับอันนี้จะเป็นโมบิลิโอ ปี 2014 นะครับ เป็นตัว RS ตัวท็อปนะครับ ก็จะเป็น7ที่นั่งนะครับ สีเดิมๆบางๆครับ นี่ครับสวยๆครับ ชอบคันไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมี แอดมินคอยตอบให้นะครับ มีเบนซ์ด้วยครับเบนซ์คันนี้จะเป็นเบนซ์ปี 2011 นะครับ11 12 ถ่ายตรงๆ ฟ้องเบนซ์คันนี้ปีอะไรนะ11หรือ12นะ ตัวนี้เป็นปี 2011 นะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ ถ่ายด้านหน้าเลยครับด้านหน้า นี่ครับสวยบางๆเดิมๆนะครับ ราคาเพียงแค่ 428,000 บาทครับ ชอบยังไงก็มาต่อรองกันได้ครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้หมดครับคันนี้มาดูคันนี้มากครับ อันนี้ก็เป็น BRV นะครับ Honda BRV อันนี้ปีใหม่ครับปี 2018 ครับผม เลขไมล์แสนนิดๆนะครับ รถสวยวิ่งน้อยครับ วิ่งกลางๆครับไม่น้อยมากได้เป็นสีพิเศษนะครับสีน้ำตาลนี่ครับหายากครับสภาพสวยครับถ่ายรอบคันครับ อันนี้ลืมบอกไปเป็นตัวท็อปนะครับ7ที่นั่งรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับยังไม่ทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวต้องไปทำการล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับได้ยางใหม่ครับยางเพิ่งเปลี่ยนมายางปี 2023 ครับ นี่ครับยางใหม่ๆครับ BRV 7ที่นั่งนะครับ สภาพสวยใสนะครับมาดูคันนี้บ้าง อันนี้ก็ ขอเอากุญแจนี่เปิดหน่อย ดูเกียร์ออโต้หน่อย นี่ก็เป็น Toyota Hilux Revo นะครับเฮ้ย Vigo ครับ Vigo นี่ครับเปิด ดูแม็กไลเนอร์ครับรถแทบไม่ได้บรรทุกอะไร นี่ครับและที่สำคัญนะครับ ตรงนี้และที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับ เกียร์ออโต้ครับ4ประตูเกียร์ออโต้ครับขับง่ายๆครับขับสบายสบายครับนี่ครับ พวงมาลัยอะไรที่ปุ่มครบทุกอย่างครับคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ กี่โลนะ 150,000ครับ 155,000 โลเกียร์ออโต้ ราคาไม่เกิน 300,000 ครับ 298,000 ชอบยังไงต่อรองกันได้คุยกันได้ครับ เป็นตัวปี 2012 นะครับ ตัว G นะครับนี่ครับตัวท็อปของตัวเตี้ย รถสวยมากครับคันนี้ ดูคันนู้นต่อ ส่วนคันนี้ก็เป็น Toyota Hilux Revo นะครับ เครื่อง 2.4 ตัวZ Edition นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2019 ครับค่อนข้างที่จะใหม่อยู่ ราคา 300,000 ต้นๆครับไม่แพงครับ ชอบไหมก็เข้ามาต่อรองกันได้ นี่ครับบางๆเดิมๆครับเอ้าไอ้เครื่องวัดไปไหนวะ ไปดูรอบคัน คนดูกี่คนละ ช้า ชอบคันไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับทางเราก็จะ อัดคลิปเรื่อยๆนะครับยังมีรถเข้าใหม่มาอีกหลายคันนะครับของเรานี่เน้นสภาพสวยทุกคันครับรถชนหนัก คว่ำจมน้ำน้ำท่วมเนี่ย รับซื้อคืนเต็ม 100% ครับไม่ต้องห่วงครับ เราเน้นรถสวยคุณภาพดีๆเท่านั้นครับที่จะมาขาย สนใจไม่ว่าถ้าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับเราจะส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์อะไรได้ทุกอย่างนะครับเรายินดีตอบยินดีให้ข้อมูลนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดเรื่อยๆนะครับทุกเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับก็ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ